เรามา ทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่ง มีสิ่งหนึ่งที่ มันขวางหัวใจเราเนี่ยอยู่ทุกวันเลย มันคอยมา มาขวางหรือมาเกาหัวใจให้ เกิดความวิตกกังวล คือมันมีความรู้สึกลึกๆว่า กลัวจะไม่เห็นนะ กลัวว่า เราจะทำไม่ได้ กลัวว่าเราจะทำไม่เป็น ไม่เห็นดวงไม่เห็นกายไม่เห็นองค์พระ ชาตินี้เราคงจะไม่ได้เห็นกับเขาแล้วมั้ง ยิ่งเรามีภารกิจก็มากเรื่องราวก็เยอะ อายุก็ ใกล้จะมาเป็นไม้ใกล้ฝั่ง ไม้อยู่ริมน้ำในน้ำไปแล้วนะ ความกลัวเหล่านี้นะมันฝังใจเรา เป็นสุสานแห่งความกลัวทีเดียว ถูกฝังอยู่ในจิตในใจเรานะ จนขึ้นสมองนะ เป็นสุสานแห่งความกลัวนะ วันนี้ เราบังขุดรากเหง้าของความกลัวออกไปซะให้หมด ทำลายความรู้สึก ชนิดนี้นะให้หมดหมดไป ทลายกำแพง แห่งความกลัว ว่าจะไม่ได้ไม่เห็นไม่เป็นเนี่ยนะ ให้มันล่มสลายไปเลยนะลุงนะ ความกลัวจะไม่เห็นไม่ได้ไม่เป็นนี่แหละ มันจะเหมือนกับภูเขาหิมาลัยนะลูกใหญ่ๆขวางหนทางแห่งการเข้าถึงธรรมของเราทีเดียวนะจ๊ะ ภูเขาใหญ่เลยแหละ ขวางหนทางแห่งการเข้าถึง ความสุขที่แท้จริง ความรู้ที่แท้จริง งานที่แท้จริงของเราทีเดียวละ มาทำลายมันไปซะ กำแพงแห่งความกลัวเนี่ย ให้มันล่มสลายไปเลย ขุดรากเหง้า แห่งความกลัว ที่ฝังอยู่ในสุสานของหัวใจเราเนี่ย เอาออกไปทิ้งไปซะให้หมด แล้วทำใจของเราเนี่ย ให้เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นอย่างมีหลักวิชาทีเดียว เชื่อว่าเราต้องได้ ต้องเห็น ต้องเป็น เชื่อนะลูกนะ ต้องเชื่อ เชื่ออย่างมีเหตุมีผลทีเดียว